สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนด้วยจ้าพบกับช่องหวีสวีเดนจ้าสำหรับคลิปนี้หวีสิพาพี่น้องมาเบิงใบชะพลูหรือผักอีเลิศภาษาอีสานนะจ๊ะเนาะหวีกับปลูกไว้อยู่ตรงขอบหน้าต่างจ้าพี่น้องจ้า แตกกิ่งก้านสาขาออกมาให้เฮาเบิงจ้า กะสิได้เมนูแซ่บๆแล้วจ้านี่ต้องตัดแล้วจ้าเพิ่นแตกออกมาหลายนะจ้าเบิ่งตรงนี้จ้า แตกออกมา นี่จ้ะ อันนี้วิก็ไปซื้อมาจากร้านอาหารไทยจ้าเสร็จแล้วก็เอา กิ่งนี่จ้าเสียบลงในดินเลยจ้าแค่นี้ก็ แตก ใบออกมาให้เราเก็บกินได้ตลอดปีจ้านี่ก็ปลูกไว้โดนแล้วจ้าก็ตัดกินแล้วก็ เพิ่นก็แตกออกมาเรื่อยๆให้วิได้เก็บกินนะจ้าเนาะ ใบชะพลูนี่ก็มีประโยชน์หลายจ้า อ่าเมนูก็สิเป็น ถ้าเป็นภาคภาคอีสานเนาะจ้ะเนาะก็สิแกงใส่ อ่อมหอยจ้าหอยจุบ แกงแบบภาคอีสานเนาะจ้ะเนาะหรือว่าสิเอามากินกับมีกะทิหรือว่าสิเอามากินกับซุปหน่อไม้ก็ได้จ้ามีประโยชน์หลายจ้าเดี๋ยววีสิอ่าเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะว่าเพิ่นมีประโยชน์จังไดแน่จ้า ค่ะพี่น้องค่ะวีกสิยกตัวอย่างประโยชน์ของใบชะพลูหรือผักอีเลิศให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ ตัวอย่างก็คือใบชะพลูนี่กินดีนะจ้ะช่วยบำรุงสายตานะจ๊ะเนาะ ช่วยป้องกันประสาทตาเสื่อมจ้ะแล้วก็ สำหรับเฮาที่นั่งอยู่จอทีวีหรือว่าคอมหรือว่าโทรศัพท์หลายๆก็สิซอยได้ ช่วยป้องกันตาบอดกลางคืนเนาะจ้ะเพราะฉะนั้นพี่น้องชาว YouTube ทั้งหลายก็หามากินนะจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็ฤทธิ์ร้อนของใบชะพลูมีคุณสมบัติช่วยลดเสลดจ้ะเฮาก็สามารถเอาใบของใบชะพลูนี่นอกจากประมาณ ห้าถึงเจ็ด ใบจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็ต้มกับน้ำสะอาดจิบระหว่างวันเด้อจ้าพี่น้องจ้า ช่วงที่เป็นไข้และมีเสมหะนะจ้ะก็สิซอยลดได้คือกันจ้าแต่ว่าข้อควรระวังก็สิมีอยู่จ้าอย่าดื่มหลายเกินไปนะจ้าเนาะเพิ่นว่าบ่ควรใส่แทนยารักษาโรคจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็ใบชะพลูนี่มีฤทธิ์ร้อนจ้าช่วยปรับสมดุลในร่างกายของเฮาได้เนาะจ้ะเนาะซอยให้เลือด กระตุ้น ไหลเวียนของเลือดลม มาทำให้ร่างกายของเฮานี่กระปี้กระเป๋าระหว่างวันจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็ ถ้าเฮากินเป็นประจำนะจ้ะคนที่ท้องผูกก็สิซอยได้จ้ะ ช่วยในการ ท้องผูกนำเนาะจ้ะเนาะก็มีหลายอย่างทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้พี่น้องไปอ่านเบิ่งอีกเด้อจ้ะเด้อวีกะยกตัวอย่างเพียงแค่นี้จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก่อนวีสิไปก็ฝากให้พี่น้องกดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับเพื่อนเก่ากะ เป็นกำลังใจให้กันโดนๆนะจ๊ะเด้อสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามายังบ่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปดีๆของหวีในคลิปต่อๆไปนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้หวีก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามารับชม ขอบคุณหลายๆสำหรับน้ำใจที่มีให้กันตลอดมาค่ะสำหรับคลิปนี้หวีก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า